ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง กรี๊ดหนักมากนนกุลรับแล้วกำลังคุยแอฟ ทักษอรมองอนาคตถึงภรรยา ชาวด้อมกรี๊ดแตกกันเลยทีเดียวหลังล่าสุดพระเอกหน้าใสนนกุลชานนท์ออกมายอมรับผ่านสื่อว่ากำลังอยู่ในช่วงสานสัมพันธ์กับแอฟ ทักษอรนางเอกรุ่นพี่จริงๆ เริ่มคุยกันหลังจากซีรีส์ถ่ายจบ ก่อนหน้านั้นก็มีคุยๆกันอยู่แล้ว แต่หลังเริ่มคุยกันมากขึ้น รู้สึกชอบพี่เขามากขึ้น ตนเป็นฝ่ายจีบก่อน เพราะพี่แอฟดูแลดี ตอนป่วยหาข้าวมาให้กิน เลยชอบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เริ่มจีบด้วยการชวนไปกินข้าว ผ่านด่านปีใหม่ไหม ก็มีบ้างแต่น้องน่ารักอยู่แล้ว เข้าได้กับทุกคนอยู่แล้ว อย่างที่บอกว่าเพิ่งตอบรับสถานะกันทั้งสองคน ก่อนงานคุณพ่อพี่แอฟไม่นาน เรื่องสัมภาษณ์คุยกับพี่แอฟแล้วก่อนมาพูด ส่วนเรื่องรักต่างวัยไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ตอนนี้หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้ว ณ ตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากว่า คุยกันอยู่ เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยอยู่ แต่ยังไม่ใช่แฟน วันไหนจะเลือกใช้คำว่าแฟน คงเป็นระยะแฟนไปถึงภรรยาติดจรวดแน่นอน วางแผนไกลขนาดนั้นเลยไหม แน่นอน ทั้งคู่แล้วและมันคงไม่ควรใช้เวลานาน เดี๋ยวพี่เขาไม่รอผม ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ